อันนั้นมันยาอมโบราณเว้ย
หนาวมาก
<laughs> ซากุระ
ฝนมาอีกแล้วจ้า
จะเล่นสีเล่น
วันนี้เราจะไปไหน เฮ้ย ทำไมแบตชาร์จไม่เข้าอ่ะ แบตหมดอ่ะ
อ้าว
ชาร์จไม่เข้า
เสียบไม่แน่นหรือเปล่า
เออ แล้ววันนี้จะไปซังกาเลียนกับอาเพนเซล <laughs> หนีฝนจากตรงนี้ โอ้หนาว
ถ้าเป็นคอพันหน้าไว้เนี่ย
อุ้ยทำไมเขามีอันนี้ด้วย
พันเป็นปะ ไม่
เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ต่อรถไฟไกลแล้วก็ชาร์จแบตก่อนด้วย
เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านเราพาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กันอีกแล้วนะคะ จุดหมายวันนี้คือเมืองซังกาเลียน เมืองเก่าแสนสงบที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และหมู่บ้านน่ารักน่ารักเช่นอาเพนเซลที่อยู่ไม่ไกลกันจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
อยู่นี่ไม่ต้องหันซ้ายหันขวามองถนนอะไรเลยนะจ๊ะ อ๋อ หนูรู้แล้วทำไมเมืองมันถึงเงียบขนาดนี้
วันหยุดเหรอ
วันหยุดไง ไม่มีคนเลย
แล้วยี่ห้อสมุนจะเปิดไหมอ่ะ
แล้ว <laughs> เออว่ะ เฮ้ย บ้า นี่มันไซเลนฮิลปะเนี่ย เมืองเขาเพิ่งสร้างใหม่แล้วไม่มีคนอยู่ปะวะ
โอ้
800 เมตร
เฮ้ย
อะไร
มันเดินไกลมากเลยวะเนี่ย
800 เมตร
800 เมตรเหรอ
ใช่
ก็เกือบโล
ก็โล
โอเค
ปกติเราเดินกัน <laughs> เยอะกว่านี้อีกจ้ะ
เฮ้ยมีร้านสักด้วย
สมัครงานได้ไหม
ร้านสักร้านสัก
ขอสมัครงานที ร้านสักยังปิดเลย
เออว่ะร้านสัก
ร้านสัก and piercing
เฮ้ยคิวแม่งสวยว่ะ
ปาร์ตี้80ฟัง
3,200เหรอ
ไหนอันเล็กสุด อันเล็กสุด55 2,500นี่วงกลมๆกระจึงหนึ่ง
เฮ้ยแต่สีแม่งสวยมากนะ
คือที่เนี่ย ทุกอย่างต้อง high quality
สวยอ่ะสวยเลยอ่ะ
ถ้าไม่ high quality อะราคาก็ต้องตาม quality คือ ห้ามโกง โอ้ยร้านใหญ่อะ จิวสะดือก็คือ
เสื้อด้วย
แพงอ่ะ โอ้ยป้าหนาว
ไป
จิวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปอยหวาน ปอยหวานเป็นปัญหา เลี้ยวซ้ายเหรอ
ตรงไป
ตรง
ตรงตรงตรง
เจอแล้ว
ตอนนี้นะคะก็มาถึงเมืองซังกาเลียนแล้ว เมืองซังกาเลียนเนี่ยตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ใกล้ชายแดนเยอรมนีและออสเตรีย เมืองนี้มีชื่อเสียงมาจากอารามเก่าแก่ที่ชื่อว่า Abbey of St. Gallen ซึ่งสร้างมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 8 ห้องสมุดของอารามแห่งนี้นะคะ ถือเป็นหนึ่งในห้องสมุดที่เก่าแก่และสวยที่สุดในโลก มีหนังสือโบราณเก็บไว้กว่าหมื่นเล่ม นอกจากเรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วตัวเมืองเองก็น่ารักมากๆเช่นกันค่ะ มีบ้านเรือนเก่าแก่แบบยุคบาโรกหน้าต่างตกแต่งลายไม้ และร้านกาแฟบรรยากาศอบอุ่น เหมาะสำหรับการเดินชิลมากเลยค่ะ
ไหนเราดูมาแล้วมัน14องศาอะโกหกอีกอะ
14ตรงไหนวะ หนาวใจชักเลยแม่ง
อันนี้อะไรอันนี้บริษัทเบเพโซ ไปทางไหนต่อ สวยจังเลย ดูทางนี้สิ อืม อือหืออือหือ ลมเย็น โอ้ย อากาศ14แต่มีฝน ตายได้นะ แต่ยังไม่ตาย <laughs> เฮ้ย เจ้านกพิราบ ตัวอ้วนตับ ดูดิ แล้วบนหน้าต่างเขามีอันนี้ด้วย เห็นไหม
มันก็จะมีความน่ารักของเขา
แล้วแต่ละเมืองก็จะแบบน่ารักไม่เหมือนกัน ทัวร์สวอยู่ด้านหน้า นี่ใครว่าฝรั่งไม่มีทัวร์เธอเห็นไหม นี่เรามาถึงที่นี่แล้ว อันนี้น่าจะเป็น จัตุรัสหรือยังนะ นี่ไงมีแผ่นทองด้วย โอ้ยน่ารักอะตรงเนี้ย เรามาถึงด้านในแล้ว อันนี้เป็นโบสถ์ประจำเมือง ของซังกาเลียน เดี๋ยวเราให้ดู ไปถ่ายรูปข้างหลัง สวยมาก แต่ในนี้ต้องเสียงเบาๆนะ อ๋อสวยจริง อันนี้เป็นตู้ที่แบบเอาไว้ชำระบาป เดี๋ยวเราจะไป หอสมุดแห่งชาติ เมื่อกี้คือแบบอยู่ข้างในเสียงดังไม่ได้ อันนี้เป็นจัตุรัสใจกลางเมือง คือทุกที่ที่เนี่ยจะมีจัตุรัสใจกลางเมืองหมดเลย แต่เหมือนหอสมุดจะปิดไหม เพราะว่ามีแต่คนเดินออกทำไมไม่มีคนเดินเข้ามาทางนี้เลยอะ เพราะอะไร แต่เป็นเมืองที่น่ารักมากอะ มาโชว์ตัวหน่อยโอ้ยมาโชว์ตัวก่อนครับ มาโชว์ตัวก่อนเร็ว ไม่มีอะไรมาทางนั้นอะ เขาเป็นห่วงแต่ไอถุงเนี่ยถุงอะไรของเขาเนี่ย
หิวแหละดูทรง
หรอ หนูหิวเหรอคะ กัดหรือเปล่า กัดหรือเปล่าเนี่ย ไม่กัด ไม่กัดด้วยนะ เนี่ย ตัวเมีย ใช่เขามีเจ้าของเนี่ยเจ้าของเขาอยู่แถวนี้แหละ ดูดิปลอกคออย่างดี Swiss Travel Plus ใช้ได้ฟรีนะคะ ได้ตั๋วมาแล้ว4ใบชุด แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าข้างในถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายรูปได้ห้ามแฟลช
วิดีโอก็ได้สิแต่ เราเข้ามาอยู่ในนี้แล้ว สวยมาก ไม่รู้รายการก่อนหน้านี้มาถ่ายแต่ว่าอาจจะถ่ายไม่ได้ อันนี้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว
หนึ่งในไฮไลท์ของเมืองซังกาเลียน ก็คือห้องสมุดแอบเบ้นะคะ ที่เนี่ยถือเป็นห้องสมุดที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป
โอ้ยฉันดีใจมากที่เขาให้ถ่าย
แล้วก็สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วย
สวยมาก
สถานที่นี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 8 นะคะ ซึ่ง ห้องสมุด Abbey เนี่ยเป็นศูนย์กลาง
เขาเพิ่งเปิดให้ถ่ายได้
การเรียนรู้แล้วก็การศึกษาของยุโรปในยุคกลาง ภายในห้องสมุดตกแต่งแบบยุคโรโกโก้งดงามมากสวยมากๆ แล้วก็ มีมนต์ขลังมากๆเลยค่ะอยากให้ไปเจอของจริงจังเลย ที่เพดานเนี่ย
แฟลชของพ่อไม่กล้าใช้
ก็จะมีภาพวาดแบบเฟรสโก มีตู้หนังสือไม้แกะสลักอย่างปานีตที่เนี่ยยังเก็บรักษาต้นฉบับหนังสือโบราณกว่า 170,000 เล่ม รวมถึงต้นฉบับภาษาละตินและเยอรมันยุคกลางที่หายากมากๆ บางเล่มเนี่ยมีอายุมากกว่า 1,200 ปีเลยค่ะ ความพิเศษของที่นี่นักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้าไปชมได้ โดยจะต้องใส่รองเท้าสลิปเปอร์ของทางพิพิธภัณฑ์เท่านั้นนะคะ เพื่อรักษาพื้นไม้ที่เป็นพื้นโบราณแล้วก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเป็นพื้นสมัยใหม่แต่อย่างใด ช่วยกันเข้าไปดูแล้วก็ต้องช่วยกันรักษาด้วยนะคะ จริงๆภายในห้องเนี้ยมีมัมมี่ที่อยู่คู่กับห้องสมุดมาอายุพันปีเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งที่ ไป Appenzell ห่างจากที่นี่ประมาณ 50 เมตร เอ้ย 50 นาที แต่ว่าเราต้องมาลุ้นก่อนว่า เราจะไปทันรถไฟรอบนี้ไหม ถ้าไม่ทันอีกชั่วโมงหนึ่งไง ไปรีบเดิน 800 เมตรเท่านั้นเอง น่ารักอะ เป็นเมืองที่น่ารักมากอะ น่ารักทุกมุมเลยอะ เราไม่ได้คือความทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ซ่อนอยู่ในความแบบ อนุรักษ์ตึกเก่าแก่ของที่นี่ด้วยนะ ไม่มีตึกใหม่เลย นี่คือตึกเก่าแบบล้วน หนาว
How much? พี่บ้านเอาน้ำเลยไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะ โอเค โอเค just that.
หอม
เหรอ
เติมเสบียง
เอออันนี้ก็ฉีกแบ่งเลย
เธอเดี๋ยวมันหกนะ เออ เธอกินดีๆ ไหนขอดูหน่อย ชิ้นละ4 ฟรัง
200ครับอันนี้ อ๋อไม่ใช่160
160เดี๋ยวไป
อ่ะน้องแป้งดึงไป
อาเพนเซล เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันสวยมาก เฮ้ยสวยจริงว่ะตรงนี้ ถึงแล้วอเพนเซล มาพร้อมสายฝนแล้วก็อากาศ 10 องศา อย่าพึ่งสิถ่ายให้เราบ้างได้ไหม จริงเมื่อกี้วิวสวยมากแต่ถ่ายอะไรไม่ทันสักอย่าง แต่ฝนมาแล้วอะ ถึงแล้ว
และจากซังกาเลียนนะคะ เราก็นั่งรถแค่ครึ่งชั่วโมง เราก็จะมาถึงอเพนเซลหมู่บ้านน่ารักน่ารักท่ามกลางทุ่งหญ้าและภูเขา ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องชีส
น่ารักมาก
แล้วก็วัฒนธรรมพื้นบ้านแบบดั้งเดิมสุดๆเลย บ้านแต่ละหลังก็มีสีสันน่ารักเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆ
น่ารักมากแต่ตอนนี้หนาวจะตายแล้วจ้า
ลวดลายไม่ซ้ำกันเลยค่ะ คนที่เนี่ยนิยมใส่ชุดประจำถิ่นกันจริงๆ
โอ๊ยน่ารัก
โดยเฉพาะในเทศกาลหรือว่าเวลาต้อนวัวขึ้นเขาช่วงหน้าร้อน
เขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขาเนาะแต่ละเมือง
ถ้าใครชอบธรรมชาติเงียบสงบ วิวอลังการ และก็อยากสัมผัสแบบสวิตเซอร์แลนด์แบบชนบทแท้ๆ
แต่เรามีเวลาที่นี่น้อย
ต้องไม่พลาดที่นี่เลยค่ะ
ตึกน่ารักมากเลยอะ
สวย
สวยมาก โอ้ยอยากถ่ายกับตึกนี้อะตึกนี้น่ารักมากเลยอะ สวยไหมพี่ปั้น นี่นะคะ อันนี้เป็นขนมพื้นเมืองของที่นี่นะ ก็คือมีแค่ที่เมืองนี้เท่านั้นเห็นไหม นี่ไม่ใช่กล่องไม้นะจ๊ะ อันนี้คือขนมจ้ะ แล้วก็มีแค่ที่นี่เท่านั้นด้วยจ้ะ นี่ ซื้อไปลองชิมไหมอ่ะ อันเล็กๆอ่ะ เอาปะ วันนี้ปิดหมดเลยจ้า โอ้ยเมืองแบบน่ารักมากเลยอ่ะ เมืองนี้ดังเรื่องชีสด้วยนะ แต่ว่าเรายังหาร้านที่ขายชีสไม่ได้เลยอ่ะ นี่ หม้อฟองดู น่ารักมากเลยอ่ะ คือมันเป็นเอกลักษณ์มากเลยเมืองอ่ะ หม้อทำฟองดูแบบสไตล์อเพนเซล และทุกเมือง อุ้ย อันนี้ก็น่ารัก นี่คือน่ารักอะ ไหนร้านขายชีสที่นี่มันดังเรื่องชีสด้วยนะ แต่ชีสอยู่ไหน ชีสอเพนเซลเนี่ย เพราะว่าที่นี่เลี้ยงวัวมันก็หลังหมู่บ้านอ่ะ มันจะเป็น เขา ป้า นี่มันอะไร นี่มันร้านเบเกอรี่ นี่คือประตูเข้าเมืองของอเพนเซลในอดีตนี่เอง โอ้ยมันมี museum อเพนเซลด้วย แต่ว่าไม่เข้าดีกว่านั่นไงข้างหลังป้าอยู่นี่ทางออกอะน้องแป้งจะเข้าไปกินโกโก้อุ่นในร้านไหมเอาป่ะเดี๋ยวแม่เอาไปเดี๋ยวแม่พาไปส่ง เธอสองคนเข้าไปได้ไหม นี่จุดชมวิวเมืองอยู่นี่จ้า หรือจะไปซื้อเป็น take away ไหม ใช่ ที่นี่มันมีเอกลักษณ์
โหดูดิ น่ารัก
น่ารักทุกอัน โอ้ยเหี้ยนี่สุสานเลย แต่จริงๆ
โหตรงนู้นก็สวย
จริงๆเราอ่ะต้องเดินลงไปตรงหมู่บ้านตรงนู้นเลยอ่ะมันถึงจะเจอวิวดูดิ
อ่ะมารีบถ่ายก่อน
ไม่เอานี่มันสุสาน
แล้วจะไปถ่ายตรงไหนอะ
เออนั่นดินี่มันสุสานนะเนี่ย
มันก็มีแค่ตรงนี้แหละ ที่มันเก็บวิวได้หมดอะ
ไม่เอาไม่ถ่ายอ่ะ โบสถ์สวยมาก กระจกเป็นโมเสกหมด อือหือทำไมโบสถ์สวยขนาดนี้ เธอดูป้ายรถไฟที่นี่ เธอดู นี่คือป้ายรถไฟ น่ารักจังเลยอ่ะ เมืองนี้มันเป็นเมืองที่น่ารักมากเลย อันนี้เหมือนจะเป็นสถานีรถไฟเก่า เห็นไหม
Nächste Haltestelle, Gonten. Halt auf Verlangen. Nächste Haltestelle, Jakobsbad. Halt auf Verlangen.
เธอเห็นสายลุงนั่นไหม ฉันไม่เห็น
สวยอ่ะ
การเดินทางอันแสนยาวนาน
สวยจึ้ง
นี่เราเริ่มกลับบ้านกันตั้งแต่ตอนกี่โมง
ตรงหอสมุดใช่
เราเริ่มกลับบ้านกันตั้งแต่ตอนกี่โมง 4:30นะ ตอนนี้2 ทุ่มแต่2 ทุ่มยังไม่มืดจ้า ข้างนอกยังสว่างอยู่เลย
เห็นมัมมี่ว่าป้าไม่กล้าถ่ายรูปเลยอะ
เขาไม่ถ่าย
มีฝรั่งเดินไปถ่ายด้วย
เขาไม่ให้ถ่ายเพราะจะทำให้มัมมี่อะเสื่อม
เออ
แสงใช่ไหม
ใช่ แสงจากกล้องไม่ว่าจะเป็นกระตืดอันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เห็นฝรั่งนั่งเดินไปถ่ายป้ายังยืนมองอยู่เลย
มัมมี่อะอายุน่าจะประมาณแบบ
ป้าไปยืนดูอ่ะ
หลักมาอยู่ที่เนี่ยมาพันอยู่กับไอ้ห้องเนี้ยมาพันปีแล้ว แต่เหมือนห้องอะมันโดนบูรณะเมื่อตอนแบบ300 ปีที่แล้วให้มันเป็นสภาพนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันที่เราไปอะมันคือหอห้องสมุดที่เก่าแก่ ที่สุดในโลก หนึ่งในห้องสมุดที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
เก่าจริง
ใช่ แต่ตอนนี้เราจะต้องกลับบ้านถึงบ้านประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่มน่าจะเพิ่งมืด แต่อยากจะให้ดูคนวันอีสเตอร์ฝรั่งเนาะไม่มีใครเลยอะความวุ่นวายไม่มีเลยอะไม่มีคนสัก ดูดิ คนโล่งมาก แต่วันนี้เราเดินทางไกลมาก 4 ชั่วโมงจ้า ใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟ
ฝั่งไหน
4 ชั่วโมง
อ๋อเออ
ไปทำกับข้าวกินที่บ้านดีกว่า จะถึงบ้านแล้วนะจ๊ะวันนี้รู้ไหมเราเดินทางขากลับวันนี้ตั้งแต่กี่โมง รถไฟที่มาจากอเพนเซลอะ4:30ตั้งแต่4:30ตอนนี้3 ทุ่ม กี่ชั่วโมงวะเนี่ย 5 6 7 8 9 5 ชั่วโมงเหรอ นี่เราเดินทางกันมา5 ชั่วโมงเลยนะ แม่เจ้านั่งรถไฟ วันนี้ไปเที่ยวไกล โอ้ ถึงบ้านแล้ว จอดฝั่งไหนวะ นี่ก่อนจะลงไม่ใช่ว่ามาจอดแล้วประตูจะเปิดนะจ๊ะ เปิดประตูเองจ้ะ แต่ทำไมรถมาต่างจังหวัดมันมีพื้นที่ตรงนี้ให้เยอะจังเลยอะ ต้องกดปุ่มโกน เดี๋ยวพาเดินกลับบ้าน แบตพอไหม ถึงบ้านเราแล้ว3 ทุ่ม เหรอ ใช่ พิซซ่า เงียบเหงามาก พากลับบ้าน ออกจากบ้านกัน12 ชั่วโมง เที่ยวอยู่แค่3 ชั่วโมงที่เหลือเดินทาง <laughs> วันนี้ไปเที่ยวไกลจริงอะ
จบทริปชิลๆของวันนี้นะคะ หวังว่าจะได้ไอเดียไปเที่ยวกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ